ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเป็นคลิปวิดีโอ อี พี แรกเลยนะครับผมนะกับการที่เรานั้นจะใช้ทางด้านของผลใหม่นะครับผมนะในการล่าค่าหัวนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งผลนี้ผมนะก็คงไม่ต้องรีวิว skill กันแล้วล่ะนะครับผมนะหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้ skill กันแล้วนะครับผมนะว่ามันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับผมนะเราจะมาอ่า PvP กันนะครับผมนะเดี๋ยวดูซิว่าการตอบสนองของผู้เล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะมันเล่นง่ายไหมคอมพิวถึงอะไรวะ โอ้โหมันมาจากไหนวะนะครับผมนะฮะทำไมวิ่งขับหลังกันเลย <laughs> มันวิ่งถอยหลังได้คุณผู้ชมโอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าผลนี้เนี่ยจะเล่นง่ายไหมจะ combo ดีไหมนะครับผมนะฮะมันจะเหมาะกับการสาย PvP หรือเปล่าหรือหลายสายสแปมกันแน่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งข้างนอกเนี่ยนะครับผมนะฮะเดาได้เลยนะครับผมนะน่าจะมีโอ้โหนี่มันสงครามโลกครั้งที่สองป่ะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวเราหาควันหลงดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวนะคือดาบกูไปไหนวะเนี่ย ดาบกูไปไหนวะเนี่ยนะครับผมนะใช้ดาบเก่าดีกว่านะครับผมนะขี้เกียจเล่นดาบใหม่นะครับผมนะเพราะว่าดาบใหม่เนี่ยยังไม่ชำนาญเลยนะครับผมนะฮะรู้สึกว่ามีคนวิ่งออกไปแล้วใช่ไหมน่าจะตายนะครับผมนะมานะครับผมนะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับนี่อุ้ยเขาเปิด PvP ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะมันทำไมมันไม่ตัดเคนวะ มาดิปึ๊บเป็นยังไงอุ้ยเอาเรื่องเอาว่า skill ปั๊บปึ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 ๊บนี่เป็นไง มาดิครับ ดีเอาดิมาดิ มีคนจะตายคุณผู้ชมเฮ้ยกูเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาเชยกับเปลี่ยนภาษาไม่ทันคุณผู้ชมอ่ามีคนแตกว่ะคุณผู้ชมไอ้นี่เป็นใครวะเนี่ย มาดิอุ้ยปึ๊บปึ๊บ โอ้โหแตกหนึ่งสวยพี่สวยเอ้ยผลผ้าไอ้เหี้ยผลผ้า โอ้โหกูวิ่งไม่ออกเลยโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไม่ออกเลยคุณผู้ชม เฮ้ยแต่มันจะตายเว้ยมันจะตายเว้ย มาเด้กูแปลงร่างแล้วครับน้องๆเอ้ยแม่ง last shot กูฮัลโหล มาดิดิ มาดิมึงจะไปไหน อุ้ยมาดิ อุ้ย มาดิครับตัดเคนนะครับน้องๆเอ้ย จะตาย โหคุณผู้ชมดูดิ โหมันจะเอากูครับน้องๆดูดิโอ้โห อ้ายกูจะตายเนี่ยเอ้ยแต่เป็นเผาอยู่เว้ย มาดิครับโอ้โห ผลอะไรก็ได้นะครับผมนะฮะไม่ควรสู้กับมันผลพาร์ทเนี่ยแม่งมันเกินไปฮะนะด็อกเตอร์เลยครับผม แม่งเอ้ยผลอะไรก็ได้นะประเทศไทยนะครับผมนะฮะมีอยู่ผลหนึ่งที่พี่ห้ามเลยก็คือผลพระนะครับคุณผู้ชมเฮ้ย ไม่น่าเลยนะครับผมแต่เปิดคลิปมาคุณนึกว่าจะเท่เลยครับผม <laughs> สุดท้ายแล้วตุยเย่ไม่เป็นพักเลยนะครับคุณผู้ชมแต่เชื่อเถอะนะครับผมนะวันพาร์ทเนี่ยมันไม่ได้มีหนเดียวหรอกนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่ามันจะเอาคืนได้ไหมนะครับผมนะฮะเอ้ยนายมานี่เดียเฮ้ยมาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยมันหลบได้หมดเลยเว้ย มาดิมามามาถ้าห้าวก็มาดิครับผมนะฮะอยากกินข้าวผ่านทูปปะล่ะไอ้ชาย โอ้โหเหี้ย skill block โอ้โห แม่ง hitbox แม่งโคตรโคตรไกลอ่ะ มาดิ โอ้โหดีกูอันนี้เปิดเคนก่อนมึงไม่งั้นกูตายนะครับผมนะน้องๆมา มันเหลือเท่าไหร่แล้วดูดิ ดูเลือดดูเลือดมันดิอุ้ยหนีอุ้ยหนีโอ้โอ้เกินเกินนะครับผมนะน้องๆเฮ้ยนี่เฮ้ยเชี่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 ยกูลืมกูลืมกูไม่ได้เป็นเผ่าเงือกฮัลโหล เฮ้ยสู้ในตำแหน่งที่ถึงได้เปรียบฮัลโหลโอ้โหดูดิอยากฆ่ากูบ้าล่ะฆ่ากูก็มา มาดิมึงต้องต่อรองกับกูดิเออ มาดิ โอ้โห โอ้โห เพิ่มเลือดแป๊บหนึ่ง กูลืมใช้ skill นี้เลยนะครับผมแล้วน้องหุ้ยคืนถัดไปเป็นคืนอันนี้ด้วย เฮ้ยยังไงวะยังไงยังไงยังไงอุ้ยติดไฟนะครับติดไฟทำ damage ติดไฟครับยังไงอุ้ยลงแต่น้ำ <laughs> โอ้โหพาเชี่ยอะไรอย่างงี้ครับเนี่ยโอ้พาอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอ้โหเล่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้สมเพชป่ะ ไปดูดิ เฮ้ย ยังไงยังไง โอ้พาเล่นอย่างงี้ครับดูดิมันโดดลงน้ำอีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยกูโคตรจี้เลยเลยครับผมนะแหม เอะอะไรนึกอะไรไม่ออกโดดน้ำอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้นายก็ทำตัวเกินนั่นน่ะอันน่ะทำทรงอ่ะโอ้โหมึงได้เปรียบเปรียบมึงได้เปรียบอยู่แล้วไงมึงอยู่ในน้ำอ่ะเออแหม นะครับผมนะ <laughs> คืออยากจะบอกว่า จี เอ็ม มึงเอาผลอะไรมาก็ได้เลยครับผมนะฮะรู้สึกว่าให้มันมาปราบพระสักหน่อยเลยครับผมนะฮะมา มาดูซิมึงจะเป็นยังไง นี่เป็นไง ระเบิดเนี่ยมึงก็สู้กูไม่ได้อยู่บนบกอ่ะเออทำทรงนะครับผมนะน้องๆ มาดิ ไปเผาแป๊บนึงมา มาทีนี้อ่ะโดดน้ำไปแล้วโดดน้ำไปแล้วโอ้โหมาทีนี้กูเป็นเผาแล้วมึงกูไม่กลัวหรอกครับน้องๆดูดิ นี่เป็นไงอุ้ยเชี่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 ยโคตรแรง มาดิมาดิ มาโดนโดนครับ โอ้โหโดดลงน้ำรัวๆเลยว่ะ โอ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ กูตัดเคนมันตลอดเวลานะคุณผู้ชมดูไหม โดน ไม่เป็นไรครับโอ้โหเชี่ยแม่งดูมันโดดน้ำอีกแล้วว่ะดูดิสมเพชว่ะ อุ้ย โอ้โห ดูดิกูจะตายด้วย โอ้โหเดี๋ยวนะ ขอเวลาแปลงร่างแป๊บนึงถ้าแปลงร่างได้ก็น่าจะอยู่บนน้ำได้คุณผู้ชมมา ทีนี้กูเล่นบนน้ำได้แล้วมา มึงมายังไง มาดูดิ มันจะสู้ได้เปล่าถามจริง นี่เป็นไง อยู่บนน้ำได้เว้ย ดูดิมันจะสู้เปล่าวะมันก็ไม่สู้อ่ะคุณผู้ชมดูดิทำทรงอ่ะโอ้ยเสียเวลาว่ะคุณผู้ชมโหสู้กับผลพาตัวนี้แล้วแบบโคตรปวดใจเลยอ่ะโอ้ไม่เข้าเรื่องเลยอ่ะและตอนนี้ผมเรารู้สึกว่าเราเจอปาร์ตี้เลยครับผมนะฮะเป็นบุฟเฟ่ตัวใหญ่เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหมีผลอะไรบ้างกูก็ไม่รู้แหละนะครับผมนะฮะโอ้โหโอ้โหยังไงยังไงเดี๋ยวนะผลพาเยอะไปเปล่า โอ้เกินนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าตอนนี้เจอเจอตอแล้วนะครับผู้ชมเราจะผลพาตัวนี้ครับนี่เป็นไง ปึ๊บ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 ปึ้ง โอ้โหโดนไฟเผาเผาตูดเผาตูดเป็นไง เก็บทีละตัวเลยครับ เรียบร้อยขึ้นไปเปล่า เฮ้ยพาหนี พาหนีกูฮัลโหล เรียบร้อยแตกเปล่า เฮ้ยมันไม่ติดไฟเหรอวะ เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้โหเจอบุฟเฟ่โต๊ะจีนว่าเอายังไงล่ะมีอีกเป้าอ่าเจออีกครับผมนะน้องๆเปิดเผาแป๊บนึง มามามาอ้าวเฮ้ยโอ้ย จะโกงความเกลียดซะหน่อยโอ้โหแช่แข็งกูรัวๆโอ้โหเฮ้ยอย่าพึ่งอ๋ออ๋ออย่าพึ่งโอ้ยไอ้เชี่ยคอมโบเดียวนะ เฮ้ยมึงก็เกินไป เฮ้ยเกิน เกินไปเป้านาย นี่เป็นไง พี่แรงกว่าเว้ยชาย ตูมเป็นไง เอาจะหนีจะหนี ไอ้ยจะแช่แช่แช่วะเฮ้ยเหี้ยแช่ เป็นไงตูม ตูมเรียบร้อยตายเปล่าตายเปล่า ตายเปล่า เฮ้ยมันเป็นแปลงกันเผาเว้ย เรียบร้อย ไอ้เราก็นึกว่าจะตึงอะไรอย่างงี้ไงโอ้โหแต่คอมโบมันไม่หูโคตรแน่นอนอ่ะอ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ของเรานะครับผมนะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็คือรู้สึกว่าเอ่อสู้ไปก็ก็แพ้นะครับผมนะฮะก็คือแต่ละผลที่เจอเนี่ยคือแบบอือหือพ่อทุกสถาบันเหลือเกินนะครับผมนะฮะผลพระอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะโอ้โหสรุปเลยนะผมนะอยากให้แอดมินเนี่ยนะครับผมนะผลิตผลที่มันสามารถเอาชนะผลพวกนี้ได้นะครับผมนะฮะสำหรับสาย PvP ทั้งหลายแลเนี่ยคือแบบอือหือโคตรโกงเลยแต่ละผลนะครับผมนะ คือสู้ไม่ได้เลยนะครับผมนะสำหรับผลคิสเน่ของเรานะครับผมนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่มองว่ามันมันกากไปนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่ามันมันใช้ยากแล้วก็ skill เนี่ยไม่มีล็อกเป้าเลยนะครับผมนะหรือว่ากู combo ไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะผมนะพี่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้แปลงร่างเลยนะครับผมนะก็มีบางช็อตที่แปลงร่างไปแต่ก็รู้สึกว่ามัน มันไม่โอเคเลยครับผมนะฮะคือมันวิ่งบนน้ำได้ แต่ว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสายสแปมมากกว่านะครับผมนะไม่เหมาะกับการ PvP สักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะเหมาะกับการตีบอสตีเจ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะมันเหมาะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับผมนะฮะโอเคน้ำนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมแต่สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะใครไม่ชอบไม่เป็นไรกดไลค์ได้เหมือนกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอ๋อแปลงร่างไอ้สัตว์แปลงไม่ได้
So you're still thinking.